สวัสดีครับทุกคนตกลงติดต่อไม่ได้ทุกคนมัดจำกุญแจรีสอร์ทโรงแรมที่นครสวรรค์ที่ค้าง1,000ที่เขาบอกจะคืนให้เมื่อคืนเมื่อวานเลื่อนมาเรื่อยจนน่าสงสัยเฮ้ยทำไมเขาทำได้ยังไง1,000 บาทโรงแรมเขาก็ต้องมีรายได้เนาะทำไมต้องเลื่อนแล้วเลื่อนอีกจนน่าสงสัยมากนะครับแล้วล่าสุดเนี่ยก็ พยายามทำคลิปไปบอกว่าจะเอายังไงดี จะทวงถามยังไงดีเพราะเขาทวงถามกันมาเขาก็บอกเดี๋ยวจะเคลียร์ให้ล่าสุดวันที่20 21ก็เลื่อนมาเป็น22เลื่อนเป็นรายวันเลยงงมากจนเรารู้สึกเฮ้ยเราต้องมาทวงเงินแค่ 1,000 บาทกับเจ้าของรีสอร์ทแบบนี้หรอ ทำไมเขา <laughs> เติบโตมาแบบไหนทำไมวันก่อนโทรหาคุณแม่เขาคุณแม่เขาก็จะให้ไลน์เพราะเราต้องการจะบอกว่าขอไลน์คุณแม่ เผื่อจะได้ให้คุณแม่เคลียร์ให้จะได้จบๆเพราะว่าเราเองอะ เงิน1,000ไม่ได้เยอะนะแต่เราอยากให้มันถูกต้องเท่านั้นแหละเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ใครเคยเจอแบบนี้บ้างช่วยบอกให้หน่อยว่าจะทำยังไงที่ให้เขารับผิดชอบ นะครับ เขาจะเสียชื่อโรงแรมเขาหรือเปล่าเนี่ย รีสอร์ทนะครับ นครสวรรค์ไงเราก็ไม่อยากจะเอ่ยชื่อเขาแต่คนก็คงอยากรู้นะครับที่พูดนี้เพื่อต้องการจะบอกว่าเป็นสิ่งที่ไม่น่ารักไง นะล่าสุดเนี่ยเราก็พยายามโทรไป เพราะเขาเลื่อนมาเรื่อยตั้งแต่20ตั้งแต่พฤศจิกาเนี่ยเอาง่ายๆหลักฐานมีหมดเลยพฤศจิกาไล่มาเรื่อยเป็นบางทีก็ไม่รับสายแล้วก็หายบอกว่าวันนี้จะโอนก็หายไป2วันวันนั้นจะโอนก็หายไป2วันวันนี้เย็นนี้ค่ำนี้อะไรประมาณนี้จนแบบไม่น่าเชื่อว่านี่คือเรื่องจริงนะครับทุกคน <laughs> ล่าสุดพอเราต้องโทรหาแม่เขา ว่าคุณแม่ช่วยเคลียร์ให้หน่อยนะแม่เจ้าของรีสอร์ทเขาก็ให้ไลน์มา ก็ไลน์เขา add ไปก็ไม่ติด นะเขาบอกว่าลูกสาวเขาโทรศัพท์เสียมือถือเสียแต่ว่ายังไม่ทันไร ลูกสาวก็โทรมาแล้ว ไลน์มาว่าเดี๋ยววันที่20แน่นอนเคลียร์ให้ก่อนปีใหม่แน่นอน ปรากฏว่า20ก็แล้วนะครับก็มาบอกว่า21 21ก็แล้วก็22อีกเลื่อนมาเรื่อยจนรู้สึกว่าเฮ้ย ความรับผิดชอบ ต้องเติบโตมาแบบไหน <laughs> ใช่ไหมครับอะไรเงี้ยเราก็เอ้ย1,000แลกกับ ความรับผิดชอบความถูกต้องนี้เราก็ต้อง ไม่ควรจะยกให้แล้วแหละแบบนี้ถูกไหมครับเพราะว่ามันเป็นความรับผิดชอบที่ต้องคุณต้องรับผิดชอบ บางทีมันเข้าข่ายโกงไหมอะทุกคนว่า เจตนาคดโกงไหม ลองคิดกลับไปคิดดูคงไม่ขนาดนั้นเนาะเงินแค่1,000เขาจะมาโกงอะไรแต่มันน่าเกลียด มันยิ่งกว่าโกงหรือเปล่าบางคนบอกเพราะว่า มันไม่ดีอ่ะ มันไม่เป็นมง